ร่อยอร่อยจริงๆค่ะ เขาบอกพันธุ์นี้อร่อยอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ คอน ซื้อพันธุ์นี้มาไม่ผิดหวังนะคะ อย่างนี้ แต่อันนี้เหนียวหนึบ หวานอร่อยนะคะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่เคยลองก็ คือ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เปลือกบางค่ะเปลือกบาง เราลอกเปลือกได้เลย อร่อย อร่อยมากเพื่อน คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะอร่อยอร่อยจริงๆค่ะ แต่เราชอบแบบ ธรรมชาติธรรมชาติของเขา เนื้อธรรมชาติของเขานี่คือ หวาน แนะนำเลยนะคะ เนื้อเขาจะเยอะมาก เนื้อเยอะ เรามาชิมกันค่ะ นี่นะคะ เปลือกแข็ง แล้วก็ เนื้อไม่เป็นอย่างนี้ค่ะ เนื้อเขาไม่เหนียวหนึบชงใหม่ๆร้อนๆนะคะ แล้วก็จะพามาชิม อะโวคาโด A034 กันค่ะ หวาน หอม เนื้ออร่อยอร่อยจริงๆค่ะ เหนียวหนึบหนึบ อร่อยค่ะ อร่อยกว่าพันธุ์ที่กลมๆนะคะ เนื้อเยอะ เรามาชิมกันค่ะ นี่นะคะ อย่างนี้ แต่อันนี้เหนียวหนึบ หวานอร่อยนะคะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่เคยลองก็ เนื้อเยอะ เรามาชิมกันค่ะ นี่นะคะ คือ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เปลือกบาง บางคนเขาก็กินเอาน้ำผึ้งราดนะคะ แต่เราชอบแบบ ธรรมชาติธรรมชาติของเขา เนื้อธรรมชาติของเขานี่คือ หวาน เหนียวหนึบหนึบ อร่อยค่ะ อร่อยกว่าพันธุ์ที่กลมๆนะคะ แต่เราชอบแบบ ธรรมชาติธรรมชาติของเขา เนื้อธรรมชาติของเขานี่คือ หวาน แต่เราชอบแบบ ธรรมชาติธรรมชาติของเขา เนื้อธรรมชาติของเขานี่คือ หวาน แนะนำเลยนะคะ เนื้อเขาจะเยอะมาก หนึบหนึบ เนื้อเหนียวเหนียว คำใหญ่แล้ว เขาบอกพันธุ์นี้อร่อยอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ คอนค่ะเปลือกบาง เราลอกเปลือกได้เลย อร่อยอย่างนี้ แต่อันนี้เหนียวหนึบ หวานอร่อยนะคะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่เคยลองก็ คือ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เปลือกบางชงใหม่ๆร้อนๆนะคะ แล้วก็จะพามาชิม อะโวคาโด A034 กันค่ะ ซื้อพันธุ์นี้มาไม่ผิดหวังนะคะ เขาบอกพันธุ์นี้อร่อยอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ คอนค่ะเปลือกบาง เราลอกเปลือกได้เลย อร่อยชงใหม่ๆร้อนๆนะคะ แล้วก็จะพามาชิม อะโวคาโด A034 กันค่ะ แต่เราชอบแบบ ธรรมชาติธรรมชาติของเขา เนื้อธรรมชาติของเขานี่คือ หวาน อร่อยมากเพื่อน คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเหนียวหนึบหนึบ อร่อยค่ะ อร่อยกว่าพันธุ์ที่กลมๆนะคะ ชงใหม่ๆร้อนๆนะคะ แล้วก็จะพามาชิม อะโวคาโด A034 กันค่ะ หวาน หอม เนื้อ อย่าง พันไข่อะโวคาโดพันไข่เนาะ ที่เราซื้อมาเนื้อเขาจะ ไม่แน่น คือ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เปลือกบาง เนื้อเขาสวยมากเลยนะคะ เหนียวหนึบ ชงใหม่ๆร้อนๆนะคะ แล้วก็จะพามาชิม อะโวคาโด A034 กันค่ะ ชงใหม่ๆร้อนๆนะคะ แล้วก็จะพามาชิม อะโวคาโด A034 กันค่ะ เนื้อเขาสวยมากเลยนะคะ เหนียวหนึบ หวาน หอม เนื้อนะคะเปลือกบาง เราลอกเปลือกได้เลย อร่อยเหนียวหนึบหนึบ อร่อยค่ะ อร่อยกว่าพันธุ์ที่กลมๆนะคะ เขาบอกพันธุ์นี้อร่อย อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ คอน เนื้อเขาสวยมากเลยนะคะ เหนียวหนึบ หนึบหนึบ เนื้อเหนียวเหนียว คำใหญ่แล้ว คือ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เปลือกบาง แต่เราชอบแบบ ธรรมชาติ ธรรมชาติของเขา เนื้อธรรมชาติของเขานี่คือ หวาน firm A034 อร่อยค่ะ อย่าง พันไข่อะโวคาโดพันไข่เนาะ ที่เราซื้อมาเนื้อเขาจะ ไม่แน่น เปลือกแข็ง แล้วก็ เนื้อไม่เป็นอย่างนี้ค่ะ เนื้อเขาไม่เหนียวหนึบ firm A034 อร่อยค่ะ อย่างนี้ แต่อันนี้เหนียวหนึบ หวานอร่อยนะคะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่เคยลองก็ เนื้อเขาสวยมากเลยนะคะ เหนียวหนึบ หวาน หอม เนื้อ อย่าง พันไข่อะโวคาโดพันไข่เนาะ ที่เราซื้อมาเนื้อเขาจะ ไม่แน่น บางคนเขาก็กินเอาน้ำผึ้งราดนะคะ คือ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เปลือกบาง คือ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เปลือกบาง